สวัสดีครับ ผมมารีวิวกระเป๋า สะพายนะครับ แบรนด์ FREITAG นะครับ ก็ แบรนด์นี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า วัสดุของกระเป๋าก็ทำมาจากอ ของที่เอามารีไซเคิลนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น เอฟ หนึ่งห้าสาม ชื่อรุ่นว่า Jamie นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้จากช็อปไทยนะครับ แล้วก็ ตัว ตัวแบรนด์กระเป๋าก็ตัว วัสดุของกระเป๋าก็ทำมาจากที่ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่ ก็จะเป็นตัวผ้าใบนะครับ ผ้าใบคลุมรถบรรทุกอันนี้นะครับ ก็ จะมีพวกริ้วรอยบ้างนะครับ เพราะว่าผ้าใบพวกนี้มันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อขอบ ยางนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น ชื่อแบรนด์เขาก็ทำเป็นหนัง ดูสวยคมอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ส่วนตัวสายของกระเป๋านะครับ ก็ น่าจะทำมาจาก belt นะครับ belt แต่ผมไม่ทราบว่าว่า belt ตัวนี้ มันคือ belt รถยนต์หรือเปล่านะครับ เพราะเพราะว่ามันเป็นเส้นเหล็กนะครับ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน รถยนต์ใช้ belt เส้นเหล็ก แต่ก็น่าจะเป็น belt นะครับ ส่วนอันนี้ ผมไม่มั่นใจว่ามันมันคืออะไรนะครับ ก็แต่น่าจะ น่าจะเป็นที่รองไหล่หรือเปล่าครับ รอง แล้วก็ตัวนี้จะทำออกมาเป็นตัวแบบผ้าชิ้นเดียวสีเดียวกันกับตัวกระเป๋านะครับ ให้มันแมทกัน แล้วก็ สวยดีนะครับ แต่ไม่รู้ประโยชน์การใช้งานของมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ ส่วนตัว นี้ก็จะ เปิด อ่า ไม่ได้เปิดนะครับ ถอดได้ครับ ถอดเหมือนพวกตัวเสียบทั่วไปนะครับเนี่ย ดู ดูแข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ ก็ อันนี้ก็ สะพาย ได้สอง สองแบบหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ แต่ผมในความคิดผมนะครับว่าน่าจะสะพายด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคือ คือ คือคาดอกนะครับ เฉียงเฉียง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ คาดเอวนะครับ แบบแนวคน ที่พ่อค้านะครับ ขาย ขายของก็จะคาดเอวครับ แล้วก็สายนี้ก็จะปรับได้นะครับ จะมีตัวปรับอยู่ นี่นะครับ ปรับได้ แล้วก็ส่วนตัวด้านในนะครับ ก็จะ ทำปิดด้วย ตีนตุ๊กแกนะครับ ก็แผ่นใหญ่อยู่ดู หนาแน่นหนานะครับ เวลาเราใส่ของไปไม่ร่วงง่ายๆ แล้วก็ด้านหน้านี่จะมีซิปให้ให้นะครับ ตัวซิปก็ เปิดออกมา ก็เป็นเป็นช่อง อันนี้ก็น่าจะใส่พวก เศษเหรียญหรือเปล่า เศษเหรียญพวกของต่างๆที่เราไม่อยากให้มันมีโอกาสที่จะร่วงหายได้นะครับ เราก็เราก็ปิดใส่แล้วก็ปิดไว้ แล้วก็ส่วนตัวนี้ช่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีเป็นช่องเปล่าๆ ก็กระเป๋าตังค์ได้โทรศัพท์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใส่อะไรไม่ค่อยได้เยอะ แต่ว่า แต่ว่า มันเหมาะสำหรับการที่แบบ ออกไปข้างนอกที่ ไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยที่เราไม่ต้องพกอะไรไปเยอะมากครับ ไปเดินชิลๆกระเป๋าใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็มีโทรศัพท์มี มีเงินใส่ลงไปในกระเป๋าผมว่าก็โอเคครับ ใบนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบลองใช้นะครับ เพิ่งได้เพิ่งได้มา นี่นะครับ ผ้าดูสวยดีนะครับ ผมชอบ สีเหมือนโดเรมอนครับ สีออกฟ้าๆหน่อย แล้วก็ตัดด้วยแดง อันนี้ก็ เหมือนจะไม่ตรงหรือเปล่า แต่ว่าก็ก็เป็น เอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมวันนั้นผมได้ถามพนักงานมานะว่าตรงนี้เขามีไว้ทำไม พนักงานก็ตอบว่าเอาไว้ใส่พวงกุญแจ แต่มันดันมีทั้งสองด้านนะครับ ผม ไม่มั่นใจว่ามันจะใส่พวงกุญแจจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอาไว้ทำอย่างอื่น แต่ได้รับคำตอบมาว่าเอาไว้ใส่พวงกุญแจก็พวงกุญแจครับ นี่นะครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ไปหา มาเลือกใช้ได้นะครับ เพราะว่า มีหลายสีนะครับ แล้วแล้วแต่ว่า ท่านใดจะชอบสีไหนนะครับ ก็ไปหาเลือกเลือกมานะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กระเป๋ารุ่นรุ่นนี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ